นะมาสู่ช่วงที่ 3 ของรายการถือว่าเป็นข่าวเด่นบจตรงจุดนี้ถือว่าทางด้านของทีมข่าวมีการคัดสรรข่าวมา 2 ข่าวถือว่าอยู่ในความน่าสนใจนะเริ่มจากข่าวแรกนะครับตลาดรับหุ้น TQR นะเทรดพรุ่งนี้นะครับรายงานข่าวจากตลาดหลักทรัพย์นะแจ้งว่าตลาดทรัพย์ได้มีการรับหุ้นสามัญนะของบริษัท TQR จำกัดมหาชนหรือว่า TQR นะเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ MAI เป็นวันแรกในวัน พุธที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 นะเป็นวันแรกโดย TQR นะเรียกว่ามีหุ้น IPO ใน 60 ล้านหุ้นนะครับแบ่งเป็นเสนอขายให้กับประชาชนทั่วไป 54 ล้านหุ้นนะครับแล้วก็กรรมการผู้บริหารหรือพนักงานของบริษัทหรือบริษัทย่อยหรือว่า ESOP นั่นเองนะครับจำนวน 6 ล้านหุ้น ราคา IPO อยู่ที่5บาท10 สตางค์ซึ่งได้มีการขายหุ้น IPO ไปแล้วเมื่อแต่วันที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับถึงวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 ต้องบอกเลยว่าทางหุ้น 60 ล้านหุ้นของ TQR นี่ด้วยว่าถูกจองเกลี้ยงในว่าในพริบตาเดียวนะในส่วนของผลประกอบการนะต้องบอกเลยว่าในส่วนของ 9 เดือนแรกของปี 63ในส่วนของคุณชนะพันธ์พิริยะพันธ์นะประธานเจ้าที่บริหารบริษัท TQR ก็มีการเปิดเผยว่านะเรียกว่า 9 เดือนแรกของปี 63 นะ TQR มีกำไรสุทธินะครับเท่ากับ 38.22 ล้านบาทนะครับแล้วก็ ในขณะที่ปี ในส่วนของปี 9 เดือนนะครับเรียกว่าปี 6 9 เดือนนะสิ้นสุด 30 กันยา 62 นะและ 63 นะครับเรียกว่า ปี 9 เดือนปี 63 นะครับเรียกว่ามีกำไรสุทธิอยู่ที่ 68 นะครับจุด62 ล้านบาทในขณะที่ปีก่อนหรือว่าปี 62 มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 38.22 ล้านบาทต้องบอกเลยว่าโอ้โหกำไรนี้แบบว่าเพิ่มขึ้นมากมายนะว่ากำไรเนี่ยเพิ่มขึ้น นะเรียกว่ามาจากทางด้านของรายได้นะจากการค่าบริการที่เพิ่มขึ้นในอัตราที่สูงกว่าต้นทุนนะครับและก็ค่าใช้จ่ายในการบริหารงานซึ่งเป็นผลมาจาก หลักนะในการสัญญาประกันภัยต่อกลุ่มธุรกิจนายหน้าประกัน ต่อนะแบบพัฒนาช่องทางและผลิตภัณฑ์ใหม่ร่วมกันนะที่เพิ่มขึ้นเรียกว่าทำให้ตัวของ 9 เดือนแรกต้องบอกได้ว่าของ TQR เนี่ยมีกำไรถึง 68 ล้านบาทในขณะที่ปีก่อนมีกำไรเพียงแค่ 38 ล้านบาทต้องบอกเลยว่าโอ้โหกำไรเติบโตจริงๆต้องมาดูที่ว่าปิดงวด สิ้นปี 63 เองเนี่ย TQR เนี่ยจะกำไรบานตะเกียงแค่ไหนครับเลยต้องมานั่งติดตามกันซึ่งในวันพรุ่งนี้หุ้นของ TQR ก็จะเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ MAI นะเชื่อว่าราคาหุ้นเนี่ยคงจะได้รับความสนใจนะครับจากนักลงทุนนะทั้งสถาบันนะแล้วก็ในประเทศจำนวนมากนะส่วนจะเปิดเท่าไรก็เป็นเลยต้องมานั่งลุ้นและติดตามกันนะครับนี่คือช่วงของข่าวเด่นบจในช่วงข่าวแรกนะครับในส่วนของข่าวที่2นะครับวันที่ 22 และ 24 กุมภาพันธ์นะครับบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปจะเปิดขายหุ้นกู้ของ All Inspire นะครับซึ่งบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปจะจัดจำหน่ายหุ้นกู้ของบริษัท All Inspire Development จำกัดมหาชนหรือว่า ALL นะเรียกว่าหุ้นกู้ดังกล่าวนะครับมีอายุ 2 ปีนะครับดอกเบี้ยนะครับเรียกว่าอยู่ที่ 7.25% นะครับต่อปีเรียกว่าเป็นหุ้นกู้ดังกล่าวเป็นประเภทนะครับเรียกว่าไม่ด้อยสิทธิ์และไม่มีประกันนะมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะอายุ 2 ปีนะดอกเบี้ยนี่คือ 7.25% นั่นเรียกว่าจ่ายดอกเบี้ยในทุก 3 เดือนนะครับเรียกว่าหุ้นกู้ของ All Inspire นะครับเรียกว่าเป็นครั้งที่ 1/2564 เรียกว่าครบกำหนดไถ่ถอนในปี 2566 นะภายใต้โครงการหุ้นกู้ระยะยาวของ All Inspire จำกัด Development นั่นคือเรียกว่าใครที่สนใจหุ้นกู้นะก็สามารถติดต่อไปที่บริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปได้เรียกว่าเขามีการเปิดขายวันที่ 22 ถึง 24 กุมภาพันธ์ดอกเบี้ยก็ 7.25% นะครับนี่คือช่วงที่ 3 ของรายการกล้วยหอมกับกูรูเป็นช่วงของข่าวเด่นบจในวันนี้นะถ้าเกิดว่าชื่นชอบนะครับฝาก Subscribe ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE นะครับในส่วนของช่อง YouTube HOONINSIDE สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชม ผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม